คปภ.ผนึกพลังภาคธุรกิจประกันภัย พัฒนากรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มอาสาดับไฟป่าเพื่อชาติครั้งแรกในไทย วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการ คปภ.เป็นประธานในพิธีมอบกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มอาสาดับไฟป่าเพื่อชาติ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ กรณีประสบภัยจนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ ขณะปฏิบัติภารกิจ โดยมีคณะผู้บริหารสำนักงาน คปภ.นายกสมาคมประกันชีวิตไทย นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย นายกสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย และผู้บริหารประกันภัยร่วมส่งมอบกรมธรรม์จำนวน สามหมื่นห้าพัน ราย ให้กับนายเจริญสงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพ
ในแต่ละปีเนี่ย มันจะพอหน้าหนาวมานะสถานการณ์มันจะมีเรื่องของไฟป่าเกิดขึ้นและที่จะหนักมากเนี่ยก็คือทางเหนือโดยเฉพาะยิ่งทางเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จำนวนของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าเนี่ยไม่พอก็จำเป็นจะต้อง มีกลุ่มอาสาสมัครที่มีจิตอาสาเนี่ยเข้าไปช่วยในการดับไฟป่านะครับหลายครั้งมีการบาดเจ็บสวัสดิการที่เขาได้รับเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับเรื่องของประกันภัยเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปช่วย ในการบริหารความเสี่ยง ในหลายๆเรื่อง แล้วเราก็มองว่ากลุ่มอาสาสมัครดับไฟป่าเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งยังไม่มีระบบประกันภัยมารองรับ ก็เลยมาปรึกษาหารือกัน ในส่วนของ ภาคธุรกิจประกันภัย ว่าเราน่าจะทำอะไร ในการที่เป็น ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือ กลุ่มอาสาสมัครดับไฟป่าซึ่งผม คิดว่าเป็นภารกิจเพื่อชาติเนี่ย ในที่สุดเราก็ได้มีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ ประกันภัยซึ่งเป็นประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่ม นะครับชื่อว่าประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มอาสาดับไฟป่าเพื่อชาติ
สำหรับการยืนยันตัวตนและการทราบพิกัดของผู้ที่อาสาเข้าไปดับไฟป่า เพื่อที่จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเมื่อเกิดภัย และช่วยเหลือด้านการเคลมค่าสินไหมทดแทน ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Fireman ที เอช ซึ่งอาสาสมัครดับไฟป่า สามารถจะลงทะเบียนโหลดใช้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย จึงถือเป็นการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ มาประยุกต์ใช้ในระบบประกันภัย และการปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าเป็นครั้งแรก